สวัสดีครับวันนี้กับโดนทิ้ง react สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับวงที่ที่จริงเพิ่ง comeback ไปไม่นานครับแต่ว่าเขาย้ายค่ายใหม่นะครับรู้สึกว่าค่ายใหม่จะแบบอยากทำผลงานอะไรนี้นะ แน่นอนครับผมวันนี้เราอยู่กับวง fromis nine กับ comeback เพลงล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่า Talk and Talk นะสำหรับเพลงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเพลงแบบว่า ต้อนรับเข้าค่ายใหม่เฉยๆนะไม่ได้มีแบบว่าปล่อยแบบเป็นอัลบั้ม สี่ห้า เพลงอะไรอย่างนี้นะน่าจะปล่อยแค่เพลงเดียวนะถ้าผมดูมาไม่ผิดนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผม ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันก่อนนะครับ ก็ไปกันเลยนะผมเพลง Talk and Talk นะ มีแบบว่าย้อน เอ็ม วี นะ gyuri โคตรดีผมดูใน teaser แล้ว ลุคนี้แบบน่ารักโคตร ดูดิ ผมสีเทานี่คือแบบโหชอบมาก เป็นหอพักนะอพาร์ตเมนต์โอ้โหสว่างจ้าเลย แสลมดีมากโอ้โห โฟกัสไม่ทั่วเลยเมื่อกี้ โอ้คุณ jiwon โอ้ยฮายอง โอ้ยน่ารัก วิ ก็เห็นรูปโปรโมทแล้วโอ้โหโคตรสวยลุคนี้ ชายองมาแบบคิ้วๆนะ เอ็ม วี นี้ โอ้ seoyeon ผมสั้น เอ้ยหรือผมสั้นนานแล้ว เพลงที่แล้วผมว่าผมยาวนะ เพลงแบบชิลนะ โคตรดีอะลุคเนี่ย อยู่นี้ คุยกับฮายองหรือเปล่า saerom อะ
무한 repeat 룰레스 끝말잇기 특별한 이 연결엔
จีฮอนนี้เพิ่งออกเลยปะอุ้ยโอ้โห
따 위 안 중요 해. 초 록빛 배터리 빨개져 갈수록 널 향하는 맘 꽉 차 백 퍼센트 말끝을 더 내려 아쉬움만 빙빙 돌려.
เมื่อกี้ ออร่ามาเมื่อกี้
자 꾸 만 같은 말인 거 다 알아.
ช็อต close up
오늘도 제 시간을 훌쩍 넘겨. 나지막한 너의 목소리를 따라 멈출 줄 몰라. 이대로다 싶은 맘 괜히 내 맘 설레.
โอ้ท่อนฮุกไม่พีคว่าเสียดาย
해도 재밌잖 아.
มัน ที่จริงเมื่อกี้แบบเหมือนไล่มาแล้วนะ มันได้กว่านี้นะ
너를 들려
อันนี้แบบนิ่งมาก
아주 작은
อุ้ย
것도 다 알고 싶어
ดูนี่ดี
고기 채워 talk and talk. 조금만 조금만 조금만
โอ้ตัวเล็ก
귓가에 물든 목소린 따스해. 해는 또 점점 이 밤을 밀어내. 내 맘에도 없는 그때 대신에
ไฟดับนะ ไฟดับ
이유 없이 웃음을
มีน้องหมาตัวจะเท่าน้องหมาอยู่แล้ว <laughs> ตัวเล็กน่ารัก
너도 나와 같단 말 안 해도 느껴지는 같은 밤 우리 둘만의 talk and talk 말고 많은 밤도 우리로만 채워져갈 emotion.
โอ้ยจีฮอน เป็นคนที่แบบ ถ้ายิ้มแล้วเราต้องยิ้มตามอ่ะ ไม่เชื่อลองดูนะ ไม่เชื่อลองดู ยิ้มแบบน่ารักมาก Talk and Talk Special Single นะผม ก็จบกันแล้วนะผมสำหรับ reaction เพลง Talk and Talk ของวง fromis nine สำหรับตัวเพลงเนี่ย ค่อนข้างนิ่งนะ นิ่งแบบ sound มัน chill เกินไปหน่อย แล้วก็แบบท่อนฮุกแบบโอ้โห drop นะท่อนฮุก drop มาก ถ้าลองฟังจริงๆนะมันเหมือนแบบพอ pre-hook เนี่ยมันเริ่มไต่ขึ้นมาแหละ แต่พอฮุกปุ๊บมันแบบปุ๊บลงไปเลยโคตรเซ็งในส่วนของ เอ็ม วี และตัว member เนี่ยที่สุดอยู่แล้วนะ ความน่ารักสดใส ผมพูดถึง สาม คนแล้วกันนะ top three ที่โดนใจผมนะ คนแรกก็จัดไปแล้วคุณ leader saerom นะ ดูดิแค่รูปโปรโมทก็แบบโอ้โห ออร่าจับแล้วสวยมาก saeromลุคนี้คือแบบที่สุดแล้วนะของเพลงนี้เลย คนต่อไปนะ main ผมนะครับฮายองนะครับผม ฮายองก็น่ารักอยู่แล้วนะโดนใจผมตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะออกฉากไหนนะครับร้องท่อนไหนก็ ทัชใจมากฮายองคนต่อไปนะครับกยูรินะ จริงยูริผมแบบไม่ค่อยโดนตกเท่าไหร่นะถึงแม้จะไปออกรายการ อ่าประดิวหรือว่าจะ ในเพลงไหนๆเนี่ยก็ไม่ได้โดนตกหนักนะแต่ว่าลุคนี้นี่แบบ ผมชอบมากนะผมสีเทาเนี่ยชอบตั้งแต่ตอนดู teaser แล้วคือแบบอู้ น่ารักมาก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอันยอง